เงินเป็นปึกปึกกองดึกดึกน้อง I'ma go get some ของ no ของดองชีเดนของปลอม How from บ้านนอก
โอเคครับเด็กๆน้องๆหนูๆวันนี้ผมว่าจะมาสอนโหลด จี ที เอ SAN Online เนี่ยครับเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้ ไม่รู้มันชื่อเซิร์ฟอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมว่าใครที่อยากเล่น ใครที่อยากเล่นเจอกับผมหรือว่าอยากจะมาเล่นเซิร์ฟเดียวกับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างครับ ลิงก์โหลดนะ เนี่ยมันก็สนุกนะ เดี๋ยวไปดูวิธีโหลดกันเลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เข้าลิงก์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วครับ นี่ครับ มันก็จะมีหลายอันเลย เนี่ย ดู มีในคอมด้วยนะ ดู มีในคอมด้วย ใครเผื่อใครจะเล่นในคอมไง แต่ว่าของเราจะมาโหลดไอ้สีม่วงนะ เนี่ย โหลดทั้งสามอันเลยนะทุกคน เนี่ย เอ พี เค Data โอ บี บี เนี่ย โหลดสามตัวเลยนะ พอโหลดเสร็จแล้วเข้ามา เนี่ย เราจะใช้ อี เอส ไฟว์ กับ แซด เอ แต่เราจะเข้า แซด เอ ก่อนนะครับทุกคน สำหรับคนที่โหลดเสร็จแล้วนะ เข้าดาวน์โหลดมา แล้วก็หา เอ พี เค แล้วก็กดนั้นอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ เหี้ย อ่านไม่ออกไง โทษที เฮ้ย ไอ้เหี้ย นี้ผมอ่านออกนะ เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บ แล้วก็ติดตั้งไปเลยนะ รอติดตั้งแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ไป Data เนี่ย เห็นปะ แล้วกด View กด View เสร็จแล้วก็คอมอะไรเนี่ย Rockstar อะไรเนี่ย แล้วก็กดคัดลอก กดคัดลอกเสร็จกดไอจุดสองจุด แล้วก็หา Android Android อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อยู่ข้างบน แล้วกด Data แล้วก็วางเลยนะ โอเค ผมอาจจะพูดมั่วๆซั่วๆหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่หรอก อือ นี่นะ แล้วก็มาหน้าเดิม แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาหาตัว โอ บี บี นะ ไหนวะ โอ้เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ทุกคน ผม ผมไม่ได้ตาบอดนะ แต่ผมหาไม่เจอ แป๊บนึง กด โอ บี บี กด โอ บี บี เสร็จ แล้วก็กดไอ้ view ใช่ป่าวะ แล้วกดเนี่ยไอ้คอม dot rockstar อะไรเนี่ย กดคัดลอก กดคัดลอกเสร็จแล้วก็กดจุดสองจุด โอเคนะทุกคน แล้วกูเป็นไรหาไม่ค่อยเจอวะ กดจุดสองจุดเสร็จแล้วก็หาอะไรวะ หา Android หาแป๊บนึงครับทุกคน เป็นไรกูหาไม่ค่อยเจอวะ เนี่ย แล้วก็กด โอ บี บี แล้วก็วางเลยนะ แต่ไอ โอ บี บี เนี่ยมันจะวางนานนิดนึง เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน โอเค พอเสร็จแล้วเราเข้า อี เอส file แล้วมันเข้านานยังวะ พอเข้า อี เอส file แล้วกดไอเนี่ย ไอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผมเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบว่าไม่ใช่ เอส ดี อะ ไม่ใช่ เอส ดี card อะ แล้วก็กด Android แล้วมันเป็นอะไรมันกดไม่ค่อยจะติดวะ แล้วกด Data แล้วก็หาไอ้ จี ที เอ เราอะ กดเข้าไป แล้วก็กดไฟล์ แล้วกดไอ้เหลืองๆอะ เห็นปะ นั่นแหละ แล้วก็กดแก้ไขเวลานี้เท่านั้น อันนี้ก็คือจะให้เราตั้งชื่อนะครับทุกคน ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องมีไอ้ขีดอันนั้นด้วยนะ ไอ้ขีดยาวๆทุกคนเห็นป่ะนั่นอะไอ้ขีดเขาเรียกว่าขีดอะไรวะ นั่นแหละผมบอกไม่ถูกอะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนี่ย ไอ้ขีดยาวๆเนี่ย เราต้องใส่ด้วยนะ เห็นเขาพูดกัน ผมไม่รู้จริงเปล่า <laughs> เห็นเขาพูดกันอะ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อแป๊บนึง เดี๋ยวพอตั้งชื่อเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเข้าเกมเลย มันเข้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกูเนี่ย เพราะผมจริงๆผมเป็นตัวแบบว่าสร้างเกมอะไรเงี้ย แบบว่าเอาจริงๆเลยผมเป็นคนสร้างเกม จี ที เอ ด้วยซ้ำ เออ จี ที เอ SAN ผมเป็นคนสร้าง เนี่ย เสร็จแล้วเข้าเกมเลย ตอน ตอนเข้า ตอนเข้าเกมครั้งแรกมันจะนานๆนิดหน่อยนะครับ มันจะโหลดอะไรนิดหน่อย เฮ้ย ใครอยากเจออยากเจอผมก็มาเจอได้นะ เนี่ย ไอ้เซิร์ฟเนี่ยอะไรเนี่ย กวาดไม่ออกเนี่ย เออ <laughs> เซิร์ฟหาอะไรเนี่ย ที่มีไอ้เท่ายืนแอคเนี่ย <laughs> ไอ้เท่าสองคนยืนแอคเนี่ย เยส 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 อะไรอะ เยส อันนี้ก็ใส่รหัสหนึ่งสองสามอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนอาจจะใส่รหัสอะไรให้มันครบหกตัวก็ใส่ไป กูใส่มั่วๆซั่วๆไป แล้วนี่อะไรนะ กรุณา password อะไร ให้มัน อะไรวะ ให้เราใส่รหัสซ้ำเปล่าวะ เออ ใส่ ใส่มั่วๆไปเลยนะทุกคน เชื่อผมใส่ไปหนึ่งสองสามอะไรแม่ง ปล่อยแม่งมัน <laughs> ใส่ ใส่ ใส่รหัสหนึ่งสองสามไปเลยก็ได้นะ เนี่ย อืม ได้ปะวะ เออ ได้ โอเค ทำตามกูเลย อันนี้ก็ใส่วันเดือนปีเกิด มึงจะใส่มั่วใส่อะไรเขาก็ไม่รู้มึงหรอกว่ามึงจริงไม่จริงอะ แต่นี้ผมใส่จริงนะ อืม แต่เอาเฮ้ย แล้วไอ้นั้นยังไม่ได้กดปาดเลย แล้วใครมันมายืน <laughs> มันมายืนแอคเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเสื้ออะไรตรงนี้วะ เฮ้ย กูอยากรู้ โอเคครับทุกคน เอามันเข้าได้จริงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย ไปละ
เดินมาหมดทุกสายโตมารู้ว่าอันตรายตอนกูเด็กอาจจะเจ็บแต่ตอนนี้กู fly คนจะสูงมาเป็นเหมือนกูเดิน alone นะคนอื่นที่วันที่เจ็บมาเป็นเหล็กไหลไม่ต้องถามว่ากูได้เจ็บไหมกู still fight ดูก็รู้ว่า